สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำปี 2566 นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะให้กลายเป็นคำว่าติดตามแล้วนะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาลงคลิปอะไรก็จะได้ชมได้ทันทีนะครับ แล้วช่องทางอื่นๆเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะเพจเปิดดาวรู้ทันดวง อย่าลืมมากดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ TikTok ก็อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม เชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอคอยเลยว่า ดวงตัวเองจะเป็นยังไงนะครับ ปี 2566 นี้นะครับ เรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญมากๆในทางโหราศาสตร์นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ดาวใหญ่ทั้ง 4 ดวงเลยนะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมของชีวิตเลยนะครับ ทุกลัคนา เพราะเวลาที่เราจะดูกันเนี่ยเราจะยึดดาวใหญ่ 4 ดวงนี้นะครับ เป็นสำคัญก็คือมีดาวมฤตยู มีการโคจร 1 ราศีถึง 7 ปี มีดาวพระเสาร์นะครับ โคจร 1 ราศี 2 ปีครึ่ง มีดาวราหู โคจร 1 ราศี 1 ปีครึ่ง และดาวพฤหัสโคจร 1 ราศี 1 ปี ฉะนั้นดาว 4 ดวงนี้ จะเป็นตัวบ่งบอกภาพรวมของชีวิตนะครับ ในปี 2566 เนี่ยนะครับ ดาว 4 ดวงนี้จะมีการย้ายราศีทั้งหมดเลย ฉะนั้นในปีนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลัคนา เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะครับ บางคนเปลี่ยนชีวิตใหม่ บางคนต้องแต่งงาน บางคนย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ บางคนสำเร็จสมปรารถนาร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ โดยจะเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มีนา 2566 ดาวพระเสาร์เนี่ยครับที่เป็นประธานบาปเคราะห์จะมีการย้ายราศีนะครับ ย้ายจากมังกรไปอยู่ที่กุมนะซึ่งชาวกุมก็ไม่ต้องตกใจมากนะเพราะว่าฟังฤทธิ์ของดาวเสาร์กันมามากว่าดาวเสาร์ไปเข้าลัคนาใครนะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเมื่อเข้าไปแล้วมันมีเกณฑ์อะไรกันบ้างที่ต้องสนใจนะครับ เหตุการณ์ที่2เนี่ยนะครับคือดาวมฤตยูวันที่ 8 มีนานะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่เมษ และจะย้ายไปอยู่ที่พฤษภนะและจะอยู่ตรงเนี้ย ไปอีก 84 ปีจะย้อนกลับมาอีกทีเลยนะเรียกว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะครับหนึ่งราศีเนี่ยจะไปอยู่ที่พฤษภเนี่ย7 ปีเลยทีเดียวนะเป็นภาพรวมของชีวิตเลยนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์ที่3นะครับคือวันที่ 19 เมษายนดาวพฤหัสนะครับเป็นประธานศุภเคราะห์จะย้ายไป กุมลัคนาเมษนะตอนนี้อยู่ที่มีนพอ 19 เมษายนย้ายไปที่เมษนะชาวเมษเนี่ยอาจจะมีข่าวดีแต่ก็ไม่ดีทั้งหมดนะเดี๋ยวจะต้องฟังว่าเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วเหตุการณ์ที่ 4 คือช่วงประมาณ 17 ตุลาดาวราหูจะมีการย้ายราศีจากเมษไปอยู่มีนนะฉะนั้นนี่คือภาพรวมของปี 2566 ที่ดาวใหญ่ทั้ง 4 ดวงเนี่ยจะมีการขยับปรับเปลี่ยนนะแล้วสิ่งที่ขยับปรับเปลี่ยนอย่างนี้นะครับจะเกิดเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยนะครับก็จะส่งผลนะตั้งแต่ดาวย้ายกันเลยนะบางคนไวต่อดาวย้ายล่วงหน้า 7 วันล่วงหน้า 10 วันล่วงหน้า 1 เดือนก็จะมีผลนะครับเรื่องที่ไม่ดีนะครับมีอย่างนี้ต้องฟังให้ดีโดยเฉพาะ 3 ลัคนานะเมษกรกฎกุมเมษกรกฎกุมนะอันนี้อาจารย์จะบอกเอาไว้เนื่องจากว่าเมษนะเอาที่เมษก่อนนะครับเรื่องไม่ดีมันเป็นยังไง ดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์ก็จริงนะดาวราหูย้ายออกจากดวงชะตาก็จริงนะแต่ดาวมฤตยูเนี่ยครับเรียกว่าเป็น เทพเจ้าแห่งความตาย ไปนำหน้าลัคนานะเขาเรียกว่าในทางโหราศาสตร์เรียกว่าศูนย์พาหะนะไปอยู่หน้าลัคนาแล้วพอช่วงปลายปีดาวราหูนะก็เป็นดาวบาปเคราะห์เหมือนกันไปอยู่หลังลัคนาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์สองดวงเนี่ยมาบีบดวงชะตาเอาไว้เลยนะชาวเมษนะ ส่วนดาวพฤหัสที่เป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยนะครับ ย้ายเข้ากลุ่มลัคนาก็จริงแต่มันมีเงื่อนไขทางโหราศาสตร์หนึ่งที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวปัสสาวะชีโวหมายถึงว่าราศีที่เป็นสัตว์สี่เท้าแล้วถ้ามีดาวชีโวคือดาวพฤหัสเข้ามาอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นเกณฑ์คลาด เกณฑ์คลาดเนี่ยนะครับบางคนป่วยหนักบางคนเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดบางคนถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยก็มีนะฉะนั้นชาวเมษทั้งหลายนะอาจารย์ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่ว่ามันเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์เป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ฉะนั้นใครที่ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะของเราเป็นยังไงเนื่องจากว่าถ้าดาวพฤหัสในปีจรนั้นนะปีของเราเนี่ยอายุเราเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ไหมดาวมันก็เปลี่ยนแปลงทุกปีนะในภูมิทักษะพยากรณ์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวจรว่าจรเป็นอะไรถ้าดาวพฤหัสจรเป็นกาลีหรือกาลากินีเนี่ยนะ อันนี้อันตรายนะฉะนั้นใครที่อยากรู้ต้องเช็คอันนี้ต้องมาตรวจดวงชะตาแล้วนะตรวจสุขภาพดวงประจำปีเช็คอย่างละเอียดว่า ดาวพฤหัสของตัวเองเนี่ยให้คุณหรือให้โทษจะต้องดูธาตุของราศีอีกว่าเป็นธาตุชั้นที่1ธาตุชั้นที่2ธาตุชั้นที่3นะครับเพื่อดูว่ามันส่งผลให้คุณหรือให้โทษนะครับเพราะอันเนี้ยเมษเนี่ยมีดาวบับเคราะห์ไปบีบดวงชะตาไว้บีบลัคนาเลยหน้าหลังแล้วก็มีดาวพฤหัสเข้าเลยนะครับถ้าดีก็ดีไปเลยนะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะแต่ถ้าดาวพฤหัสให้โทษ อันนี้อันตรายนะครับฉะนั้นนี้ที่ต้องระวังนะเมษนะ อันที่สองก็คือกรกฎกรกฎต้องระวังเลยนะเพราะว่าไปเข้าเกณฑ์เหมือนกันเกณฑ์คาดนะ เกณฑ์คาดตรงนี้เป็นอัมพุภุมโมภุมโมคืออังคาร ดาวอังคารก็จะเคลื่อนที่นะครับมากุมลัคนานะของชาวกรกฎในช่วง quarter ที่2จะอยู่สัก3เดือนอันนี้ก็เป็นช่วงที่ ระวังต้องระวังนะแล้วก็เหมือนเดิมต้องดูว่า จรในปีนั้นอายุของเราเนี่ยมันจรเป็นอะไรถ้าเป็นการากินีอันนี้ก็อันตรายนะเป็นอุตสาหะก็ต้องมาเหนื่อยต้องมาดูกันนะครับอันนี้ให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะและก็สุดท้ายคือกลุ่มอันนี้ก็ต้องระวังมากเนื่องจากว่าเข้าหลักเกณฑ์เช่นกันนระโสโรนะราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นนระราศีก็เรียกว่าเป็นราศีที่ มีภาพสัญลักษณ์เป็นมนุษย์นะนระก็คือมนุษย์นะโสโรคือดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เข้ากุมลัคนาก็เป็นนระโสโรเข้าเกณฑ์คาดพอดีนะฉะนั้นต้องระวังชาวกุมก็ต้องมาดูกันแล้วว่าดาวพระเสาร์ในดวงชะตาของเรานี้จรเป็นอะไรกันแน่นะจรแล้วดีหรือไม่ดีให้คุณหรือให้โทษถ้าเรารู้ล่วงหน้าก็เตรียมการแก้ไขนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมอันนี้เรื่องไม่ดีไปแล้วนะ เรื่องดีคราวนี้เรื่องดี ในปี 2566 เนี่ยนะครับจะเกิดเกณฑ์พิเศษ ที่เรียกว่าจันคุรุสุริยานะเกณฑ์พิเศษเลยนะฟังดูดีไหมในนักโหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าใครที่มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเกิดเกณฑ์จันคุรุสุริยาเนี่ยนะครับจะเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณมากๆสูงล้ำเลยก็เรียกว่าเป็นดวงมีบุญวาสนาสูงล้ำไม่มีใครเสมอเลยนะดวงแบบนี้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีมีโอกาสเป็นเจ้าสัวมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนานะอันนี้เรื่องดีนะครับฉะนั้น เด็กที่จะเกิดใน เกณฑ์แบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วง 17 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาของปี 2566 นะครับแล้วก็เกิดครั้งที่ 2 คือ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกา 2566 นะฉะนั้นใครอยากให้ลูกของเราเกิดในเกณฑ์นี้เป็นลูกที่มีบุญวาสนาสูงเป็นเทวดามาเกิดเป็นภูมิสุคติภูมิที่มีทรัพย์สมบัติมาเกิดเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้เป็นอภิชาติบุตรนะในช่วงนี้ก็เริ่มต้นใครที่มาดูคลิปนะเพราะคลิปนี้อาจารย์ทำในช่วงเดือนพฤศจิกา 2565 ท่านก็เริ่มเลยวางแผนการมีบุตรกันได้เลยนะเนี่ยพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาพอดีเลย9เดือน คลอดในช่วงเกณฑ์จันคุรุสุริยา บุตรของท่านกลายเป็นอภิชาติบุตรกลายเป็นคนที่มีวาสนาสูงพึ่งพาได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีและในช่วงที่เกิดเกณฑ์จันคุรุสุริยาดวงของแต่ละคนณช่วงเวลานั้นนะก็จะเกื้อกูลเกื้อหนุนเรียกว่าเป็นบุญวาสนาสูงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะของปี 2566 นะมีสิ่งที่ต้องระวังและมีสิ่งที่ส่งเสริมดวงชะตาได้ดีนะครับอันนี้คราวนี้มาดูนะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086-336-6390 ลัคนาเมถุนปี 2566 นะครับ ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะ อาจารย์ยกให้เป็นปีแห่งดวงดีชะตาฟ้าเปิด โอ้โห อันนี้โดดเด่นมากเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปในชุดปี 2566 นะครับ อาจารย์ทำไว้ให้หมดแล้วนะ ท่านไปเช็คดวงชะตาตัวเองกันได้เลยนะ มีเลขโฉลกขวัญถุงนะ ดูดเรียกทรัพย์ต่างๆ สีธนาคารนะที่ทำให้ใช้แล้วมันถูกโฉลกนะ เพราะคำว่าโฉลกเนี่ยเรียกว่าเป็นความมงคล เป็นลักษณะที่มงคลเป็นตำราตั้งแต่โบราณเลยอาจารย์ดูให้นะ มีเลขธนบัตรขวัญถุง มีสีกระเป๋าเรียกทรัพย์นะ มีธนาคารเรียกทรัพย์ อย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ยังมีคลิปวิธีปรับดวงเสริมชะตาตลอดทั้งปี 256 นะ รวมไปถึงนะ อาจารย์มีแจกปฏิทินฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลย ใครจะออกรถ ใครจะไปทำพิธีอะไรมีปฏิทินฤกษ์มงคลแจกฟรีด้วยนะ อันนี้ให้ฟรี ใครสนใจอยากได้ปฏิทินฤกษ์มงคล ติดต่อ LINE @OpenDown ได้เลยนะครับ หรือดูใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ผูกเอาไว้ด้วย ท่านก็กดดาวน์โหลดกดคลิปไปดูได้เลย แล้วก็แชร์กันด้วย เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่จะมาติดตามคลิปในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยได้ทำดวงประจำปี 256 ไว้ครบถ้วนเลย ท่านก็ไปติดตามชมกันได้ทุกคลิปนะครับ การเงินนะครับ ชาวเมถุนเนี่ยเรียกว่าเงินไหลโฟลเลย เงินไหลลื่นปี 256 นะมีโอกาสดีๆทางการเงิน บางคนได้มรดก บางคนได้ทรัพย์สินเงินทองนะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าบุญวาสนาส่งเกื้อกูลหนุนนำนะให้เราเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่าดาวพฤหัสเนี่ย ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะลาภะของเราเนี่ยหมายถึงโอกาสหมายถึงโชคลาภหมายถึงความสำเร็จนะมีโอกาสดีๆมากมายทีเดียวนะครับอันนี้เป็นดาวจรนะคำว่าดาวจรกับดาวในชะตากำเนิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครที่กำเนิดขึ้นมาปุ๊บวันที่จุติเกิดแล้วนะ มีดาวในชะตากำเนิด ตรงกับดาวจรณปัจจุบันนะคำว่าดาวจรก็คือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าณเวลานี้นะส่วนดาวในชะตากำเนิดก็คือดาวจรที่เคลื่อนที่ตอนที่เราเกิดนี่แหละพอเกิดปุ๊บดาวมันอยู่ตรงไหนก็ฟิกเอาไว้นะแล้วก็มาบรรจุลงในจักรราศีอันนั้นคือตอนดาวในชะตากำเนิดนะที่เรากำเนิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นดาวจรณปัจจุบันที่อาจารย์ดูอยู่ตอนนี้นี่คือเวลาจริงนะเวลาจริงของเดือนนี้ปีนี้นะครับถ้ามันไปตรงกันสิ่งที่อาจารย์ทายไปมันก็จะตรงนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยตรงก็ต้องดูดวงส่วนตัวมาเช็คมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะเพื่อจะตรวจดูว่าดาวพฤหัสปีนี้จรเป็นอะไรนะเนี่ยโดยเฉพาะลัคนาเมษเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีนะว่ามันจรเป็นการากินีหรือเปล่าถ้าเป็นการากินีก็อันตรายนะครับนี่คือคำว่าดาวจรนะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ เรื่องของการงานนะครับงานก็มีการก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งใหม่ๆอาจจะได้หุ้นใหม่คู่ค้าใหม่ลูกค้าใหม่ช่องทางใหม่สินค้าใหม่ๆนะครับเป็นโอกาสดีๆให้เราได้เจริญรุ่งเรืองมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูนะโดดเด่นในดวงชะตามากเลยฉะนั้นชาวเมถุนถ้าได้ฟังว่าจะมีอะไรใหม่ๆท่านก็ action ไปด้วยหาลูกค้ารายใหม่เปิดช่องทางใหม่ผลิตสินค้าใหม่ๆนะเพื่อให้มันเกื้อกูลดวงชะตาใครเป็นพนักงานประจำท่านก็เรียกว่านำเสนอไอเดียใหม่ๆวิธีการใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลดวงชะตานะครับ เรื่องความรักนะครับความรักเนี่ยนะคนมีคู่ก็รักหวานชื่นมีความสบายใจมีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับมีความรักที่ดีคนที่ไม่มีคู่ท่านมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่พบเจอคนถูกใจนะมีความสุขความเจริญมีความสมปรารถนาบางคนมีโอกาสแต่งงานได้เลยนะอันนี้เรียกว่าดวงดีดวงขึ้นวาสนาส่งเสริมนะ ในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะดูเป็นลัคนานะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคำว่าลัคนากับราศีต้องทำความเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันนะ ลัคนาเนี่ยจะให้ผลมีความแม่นยำถึง 90% นะส่วนคำว่าราศีเฉยๆเนี่ยจะมีความแม่นยำเพียง 10% นะครับเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะใช้เวลาตกฟากคือเวลากำเนิดด้วยและต้องใช้ถึง5เรื่องนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้5อย่างในการผูกออกมาเป็นลัคนานะครับแต่ถ้าราศีจะใช้แค่วันที่กับเดือนนะมันหายเรื่องปีเรื่องเวลาเรื่องอะไรไปด้วยเห็นไหมมันเลยความแม่นยำมันน้อยนะท่านฉะนั้นอันนี้อาจารย์ใช้ลัคนาใครไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับพิมพ์ใต้คลิปนะเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาจะไปตอบให้แล้วเราต้องเลือกดูด้วยลัคนาเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยเราก็จะดูผิดพลาดได้เพราะอาจารย์เคยผิดพลาดมาแล้วนะ อาจารย์เกิด31พฤษภานะ อาจารย์ก็นึกว่าอาจารย์ราศีพฤษภคือมันถูกแล้วล่ะราศีพฤษภก็ไปดูที่ราศีนะแต่พอผูกลัคนาตัวเองกลายเป็นลัคนากัน กันเนี่ยก็จะส่งผลถึง 90% นะแต่พฤษภส่งผลแค่ 10% นะมีปีนั้นอาจารย์ทำธุรกิจเจ๊งเสียหายไปเลยเพราะอะไรเพราะคิดว่าพฤษภส่งผลเยอะแล้วเขาทายว่าพฤษภดีก็ลุยเต็มที่แต่ทายว่ากันไม่ดีแต่เราไม่ได้ดูไงนะเสียหายเจ๊งได้เลยนะฉะนั้นลัคนากับราศีมันต่างกันอย่างนี้นะครับ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line @OpenDao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
สุขภาพนะครับ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยใครป่วยอยู่จะหายป่วยนะ และมีความแข็งแรงดีนะดวงเปิดฟ้าเปิดแต่พอฟังว่าดวงดีฟ้าเปิดไม่ใช่ไปทำอะไรเสี่ยงๆนะ ท่านก็ต้องสร้างเหตุให้มันถูกนะต้องรู้จักระมัดระวังรู้จักดูแลสุขภาพไม่ใช่พอบอกดวงดีสุขภาพดีคราวนี้ก็กินเหล้าเที่ยวกลางคืนนะไม่ดูแลสุขภาพมันก็จะเสียหายได้เพราะอันนี้มันคือดาวจรนะอย่าลืมนะ ท่านต้องเข้าใจด้วยหลักโหราศาสตร์เนี่ยมีดาวในชะตากำเนิดและดาวจร จรของแต่ละคนว่าปีนี้ปี 256 ดาวจรถ้าเขาเสียมันก็จะเสียนะแต่อันเนี้ยอาจารย์ดูดาวจรของปีนี้มันดีนะแต่มันไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะท่านก็ต้องเช็คกันด้วยนะมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีก็ได้นะครับ เรื่องโชคลาภนะครับ โชคลาภโดดเด่นมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จสมปรารถนานะมีโอกาสใหม่ๆแบบฟุกๆนะอย่างเงี้ยคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะถ้าก็เสี่ยงโชคตลอดทั้งปีหรือใครที่จะไปลงทุนต่างประเทศไปลงทุนอะไรนี้มีโอกาสดีนะช่วงปลายปีโดดเด่นทีเดียวนะทำแล้วสำเร็จสมปรารถนานะครับชาวเมถุน